นิพพานใครใหญ่กว่ากัน นิพพาน
นิพพาน
ธรรมชาติ สองคนนี้ได้อันละหนึ่งคะแนน
เฮ้
ยี่ยี่นิพพานใหญ่กว่า
ท่านสาธุชนผู้มี สัมมาทิฏฐิและพยายามปกป้องพุทธศาสนาอยู่ในเวลานี้ วันนี้อาตมาจะพูดถึงเรื่อง อริยสัจสี่ ตอนที่ห้า ในพระไตรปิฎก ในขุททกนิกายอิติวุตตกะ ธาตุสูตรพระพุทธเจ้ากล่าวถึงนิพพานสองประเภทคือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ หมายถึงนิพพานธาตุที่ทรงอินทรีย์ห้าอยู่คือยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ยังเสวยสุขเสวยทุกข์ อยู่ เมื่อประสบกับอิทธารมและอนิจจถารม อันนี้คือพระชนชีพอยู่ แต่พระองค์ทรงนิพพานธาตุ ที่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ประเภทที่สองเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุหมายถึงนิพพานดับ ทั้งภพทั้งเวทนา โดยสิ้นเชิงแล้ว ดับทั้งภพคือไม่เกิดอีก ดับทั้งเวทนา คือสิ้นทุกข์ จากพระสูตรนี้จึงสามารถยืนยันได้ว่า กรณีน้องนายสอนว่ามีการตัดอารมณ์นั้นเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน นะ พระพุทธองค์เนี่ยเมื่อพระชนชีพอยู่เนี่ยพระองค์ก็ยังเสวยเวทนาอยู่ โดยธรรมชาติ เมื่อมีอารมณ์มาเข้ามา แต่ท่านไม่มีตัณหาไม่มีอุปทานในตัวตน เท่านั้นเอง ตถาคตทั้งหลายจะอุบัติขึ้นก็ตามไม่อุบัติขึ้นก็ตาม ยังคงเป็นหลักยืนยันตัว เป็นธรรมนิยามนิยามตาธรรมนิยามว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่มี เมื่อสิ่งนี้เกิด ขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้ดับสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับตาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพย่อมมี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุปัจจัยทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั้นเทียว คือความเป็นธรรมดาแห่งธรรมดา ตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความเป็นสิ่งที่สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อม ถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้แล้วเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดง ย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เหมือนขันหงายของของที่คว่ำ ได้กล่าวไว้บัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพย่อมมีดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนี้แล ธรรมธาตุใดในกรณีนั้น อันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตตตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างอื่น เป็นอนันตตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท คือธรรมเป็นเป็นเป็นธรรมชาติอันอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ตามที่อาตมาได้กล่าวมานี้ อยู่ในพระสูตรอยู่ในพระไตรปิฎก หมายถึงว่าพระน้องไนเนี่ยไม่เข้าใจ เรื่องของธรรม คำว่าธรรมะ และทั้งไม่เข้าใจคำว่านิพพาน จึงถามเล่นกัน เล่นเหมือนเด็กๆอ่ะ ว่าธรรมะ ธรรมชาติอ่ะ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติกับนิพพานไหนใหญ่กว่า <laughs> ก็ตอบว่านิพพาน ก็ตอบว่านิพพานมันใหญ่กว่า นี่พระพุทธเจ้าก็ยืนยันแล้วว่าพระองค์จะบังเกิดขึ้นก็ตามไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ตัวธรรมชาติมันตั้งอยู่แล้วเชียว หรือในแง่วิทยาศาสตร์ก็ได้วิทยาศาสตร์ ในธรรมชาติเนี่ยยังมีสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถค้นพบอีกหลายๆอย่าง สิ่งที่ค้นพบแล้วยังไม่รู้จักดีก็มันยังเยอะแยะยกตัวอย่างเช่นหลุมดำ นะ หรือ ธาตุที่เป็นธาตุตรงกันข้ามกับธาตุปัจจุบันน่ะที่เราใช้อ่ะ หรือเอกภพอื่นน่ะ เยอะแยะเลย เพราะฉะนั้น นิพพานมันก็เป็นสภาวะหนึ่งของธรรมชาติอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่กว่าหรอก <laughs> นิพพานไม่ได้ใหญ่กว่าธรรมชาติ นิพพานเป็นสภาวะหนึ่งของธรรมชาติ นี่เด็กไม่เข้าใจอ่ะ คือเด็กได้จากการท่องจากพ่อแม่ซึ่งไม่มีความรู้อะไรเลย จึงกล่าวผิดๆตามภาษาเด็ก <laughs> เพราะพ่อแม่ไม่มีความรู้ สอนให้ท่อง ซึ่งเรื่องพวกนี้มันท่องไม่ได้นะ นะ ความเข้าใจกับการท่องนี่มันจะไม่เหมือนกัน